สวัสดีครับ หลังจากที่บทเรียนแรกนะครับ เราทำความรู้จักกันแล้วนะครับว่าลิขสิทธิ์คืออะไรมีอะไรบ้างที่ได้รับความคุ้มครองนะครับ เดี๋ยวบทนี้เนี่ยอาจารย์นะครับจะพาไปรู้จักนะครับ หรือทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการได้มาซึ่งลิขสิทธิ์นะครับในแบบต่างๆนะครับ แต่ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเอ๊ะหลายคนเนี่ยอาจจะยังเข้าใจสับสนอยู่นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะ เอ๊ะงานของเราเนี่ยมันจะได้รับความคุ้มครองก็ต่อเมื่อเราต้องจดทะเบียนหรือเปล่านะครับ ต้องไปที่กรมการค้าหรือเปล่า หรือต้องไปที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่เลยนะครับ งั้นนะครับเรามาเริ่มต้นง่ายๆกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนที่อาจารย์นะครับจะไปแนะนำนะครับเงื่อนไขของการได้มาซึ่งลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ มีมาตราอยู่มาตราหนึ่งนะครับ ก็คือมาตราที่แปดนะครับเขาเนี่ยได้อธิบายไว้นะครับ ถึงการให้ผู้สร้างสรรค์นะครับเป็นผู้มีลิขสิทธิ์ในงานสร้างสรรค์ของตัวเองขึ้นได้เนี่ยต้องมีเงื่อนไขสองข้อง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ ข้อแรกเลยก็คือนะครับในกรณีที่ยังไม่มีการโฆษณางานนะครับ ผู้สร้างสรรค์ต้องเป็นคนสัญชาติไทยนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่เรากำลังสร้างสรรค์งานอยู่นั้น เราก็ต้องอยู่ในราชอาณาจักรไทยนะครับ มีสัญชาติไทยนะครับ หรือนะครับถ้าเกิดว่าเราระหว่างที่เรากำลังทำงานสร้างสรรค์อยู่นั้น เราไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ราชอาณาจักรไทย เราไปอยู่ในประเทศหรือในอาณาเขตใดที่มีอนุสัญญานะครับ หรือภาคีเนี่ยนะครับ ว่าด้วยการคุ้มครองลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งประเทศไทยเป็นภาคีอยู่นั้น ก็ถือว่าได้เช่นกันนะครับ ทีนี้หลายคนสงสัยละ เอ๊ะ ไอ้คำว่าได้มีการโฆษณาเนี่ยมันคืออะไรนะครับ จริงๆเนี่ยเรื่องของการโฆษณางานนะครับ หรือการโฆษณานะครับ ในกฎหมายเนี่ยนะครับหมายถึงการทำสำเนา แจกจ่ายนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ โดยความยินยอมของเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือว่าทำผลงานสร้างสรรค์มาหนึ่งชิ้นแล้วนะครับ มีการทำสำเนาจำลองนะครับ อยู่ในรูปแบบใดก็แล้วแต่นะครับ ออกจำหน่ายนะครับ แล้วก็การจำหน่ายนั้นเนี่ยจำหน่ายเผยแพร่ต่อสาธารณชนในวงกว้างนะครับ อันนี้ก็คือความหมายสั้นๆของคำว่าการโฆษณางานนะครับ ข้อแรกผ่านไปแล้วนะครับ คิดว่าทุกๆคนที่เรียนอยู่เนี่ยเป็นคนไทยมีสัญชาติไทยแน่นอนนะครับ ข้อที่สองนะครับ ในกรณีที่งานสร้างสรรค์ของเราได้มีการโฆษณาแล้วนะครับ การโฆษณางานในครั้งแรกนะครับ ได้กระทำขึ้นในราชอาณาจักรไทยนะครับ หรือประเทศที่ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองลิขสิทธิ์อยู่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าได้รับความคุ้มครองนะครับ ภายใน สามสิบ วันเลยทีเดียวนะครับนับตั้งแต่วันที่เรามีการโฆษณาครั้งแรกนะครับ อ่ะเป็นยังไงบ้างครับสองเงื่อนไขง่ายๆนะครับแต่คิดว่าไม่ได้เป็นเงื่อนไขที่ยากอะไรเลยนะครับในการที่จะได้มาซึ่งงานที่เป็นลิขสิทธิ์นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเอ๊ะลิขสิทธิ์เนี่ยรูปแบบต่างๆที่เราเจอในสังคมปัจจุบันเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรยังไงบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือในกรณีที่ผู้เรียนนะครับเกิดอนาคตเนี่ยไปเป็นพนักงานหรือเป็นลูกจ้าง นะครับที่มีการทำสัญญา นะครับทำสัญญาแรงงานนะครับเออเคสอย่างนี้เราจะเห็นเกิดขึ้นบ่อยมากเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น นักร้องอ่านักร้องค่ายดังต่างๆเนี่ยนะครับแต่งเพลงแน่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 งขึ้นมาเองนะครับแล้ววันหนึ่งหมดสัญญากับค่ายออกไปร้องเพลงตามสถานบันเทิงต่างๆเฮ้ยค่ายมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นเอ๊นะครับมีข้อสงสัยไหมครับว่าเอ๊ะ แล้วเขาผิดสัญญาตรงไหนในเมื่อเพลงก็เป็นเพลงของเขางานก็เป็นงานของเขาแต่ทำไมบริษัทยังจะมาฟ้องเขาอีกเฮ้ยแหมนะครับมันก็เข้าเงื่อนไขลักษณะอย่างนี้นะครับอันแรกก่อนเลยนะครับเข้ามาที่เรื่องของเราเนาะก็คือกรณีที่เราทำสัญญานะครับเป็นเป็นสัญญาเกี่ยวกับแรงงานนะครับมีกฎหมายแรงงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับข้อนี้เนี่ยจะอยู่ในเงื่อนไขมาตราที่เก้านะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับว่าถ้าอยู่ในเงื่อนไขนี้เนี่ย ลิขสิทธิ์นั้นนะครับย่อมตกเป็นของผู้สร้างสรรค์นั่นเองนะครับแต่นะครับก็จะมีเงื่อนไขอีกเช่นเดียวกันนะครับเวลาเราเซ็นสัญญาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเรามีการเซ็นสัญญาเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริษัทนะครับอ่าเช่นเอ๊ะบริษัทจะขอเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ร่วมด้วยได้ไหมถ้าเกิดมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ห้าสิบ ห้าสิบ จะสามารถแบ่งกันได้ไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงนั้นๆนะครับแต่เดิมทีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นของผู้สร้างสรรค์แน่นอนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อเราสร้างสรรค์ไปแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะครับก็คือเรื่องของการเผยแพร่นะครับเอาตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมติน้องๆไปอยู่ในสังกัดสักสังกัดหนึ่งเนี่ยเราแต่งเพลงละเพลงนั้นเรามีลิขสิทธิ์เป็นของเราเองนะครับบริษัทจะเอาไปเผยแพร่ไปจำหน่ายเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์จะไปห้ามเขานะเพราะว่ายังไงเราก็ยังคงเป็นลูกจ้างของบริษัทหน่วยงานนั้นๆอยู่นะครับอันนี้ขออธิบายแบบภาษาง่ายๆเลยนะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์สรุปมาจากมาตราที่เก้านะครับย้ำเลยว่ามาตราที่เก้านะครับ อ่ะต่อมานะครับ อันที่สองนะครับอันนี้เนี่ยเคสนี้เกิดขึ้นบ่อยมากๆเลยนะครับเพราะว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะนักศึกษาของอาจารย์เนี่ยนะครับเรียนจบออกไปอยากจะเป็นฟรีแลนซ์นะครับเฮ้ยฉันไม่ต้องมีต้นสังกัดก็ได้เรื่องของกฎหมายแรงงานต่างๆฉันไม่สนใจฉันมีชีวิตเป็นอิสระนะครับรับงานกรณีรับงานอย่างเงี้ยนะครับเราก็ทำสัญญาตามนายจ้างว่างั้นถูกไหมครับเช่นบริษัทกอไก่นะครับอยากจ้างนางสาวขอไข่ทำงานนะครับพอทำงานเสร็จแล้วเฮ้ยลิขสิทธิ์นั้นจะตกเป็นของใครนะครับอันนี้สามารถฟันธงให้ได้เลยนะครับว่า ผลงานย่อมเป็นของผู้ว่าจ้างแน่นอนนะครับซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันนะครับกับข้อที่หนึ่งนะครับที่ลิขสิทธิ์นั้นเนี่ยยังจะตกเป็นกับผู้สร้างสรรค์ถูกไหมครับอ่าทีนี้เนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ยอาจารย์ก็สรุปนะครับมาจาก มาตราที่สิบเหมือนกันนะครับแต่มาตรานี้มันจะเป็นภาษาที่ยาวมากเลยนะครับอันนี้อาจารย์ขออธิบายแบบภาษาง่ายๆนะครับเข้าใจได้ไม่ยากนะครับต่อมานะครับ กรณีที่ผู้ทำการดัดแปลงงานอันมีลิขสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับย้ำนะครับว่าจริงๆเนี่ยงานอันมีลิขสิทธิ์เนี่ยเราห้ามทำซ้ำดัดแปลงนะครับแต่กรณีนี้เนี่ยนะครับการจะดัดแปลงงานของผู้อื่นได้เนี่ยเราต้องได้รับการยินยอมจากเจ้าของลิขสิทธิ์เดิมอยู่นะครับซึ่งเงื่อนไขนี้แหละก็จะเป็นไปตามมาตราที่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับของพรบลิขสิทธิ์นะครับเงื่อนไขนี้มีมีนิดเดียวเองนะครับการที่เราจะไปดัดแปลงงานของใครได้เนี่ยแม้นนะครับแม้นว่าเราจะได้รับการอนุญาตแล้วนะครับแต่การดัดแปลงนั้นเนี่ยนะครับ ก็ต้องไม่ให้กระทบกระเทือนกับสิทธิ์เจ้าของเดิมอยู่นะครับถามว่าเอ๊ะกระทบกระเทือนเนี่ยมันมันยังไงถึงกระทบกระเทือนนะครับเช่นสมมุติว่าเราเอางานวิดีโอของของกอไก่มาดัดแปลงแก้ไขเพิ่มเติมนะครับแต่เนื้อหาที่เราดัดแปลงเนี่ยเป็นเนื้อหาที่ เฮ้ยมันผิดศีลธรรมนะครับเออมันผิดแอบผิดกฎหมายอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยแสดงว่า อาจจะเข้าเงื่อนไขของการกระทบกระเทือนเจ้าของสิทธิ์เดิมอยู่อันนี้ไม่ได้นะครับคือถ้าเกิดจะดัดแปลงแล้วเนี่ยแม้ว่าจะได้รับการอนุญาตนะครับก็ไม่ควรจะทำให้เขากระทบกระเทือนด้วยเช่นกันนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับน้องๆนักศึกษาเนี่ยสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับเป็นภาษากฎหมายอยู่ในมาตราที่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับต่อมานะครับเป็นกรณีที่เราเนี่ยนำงานอันมีลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับหลายๆงานนะครับมาประกอบร่วมกันนะครับย้ำเลยนะครับว่าหลายๆงานมาประกอบรวมกันนะครับอันแรกเลยเนี่ยนะครับเราก็ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของลิขสิทธิ์เดิมอยู่นะครับอันนี้เนี่ยแค่มานำมาประกอบนะครับไม่ได้มีการแก้ไขดัดแปลงเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติม นะครับ ในกรณีที่เป็นอย่างนี้นะครับลิขสิทธิ์นั้นนะครับแม้ว่าเราจะเป็นผู้ทำนะครับแต่เราเอางานของคนอื่นนะครับมา มารวบรวมนะครับหลายๆงานนะครับลิขสิทธิ์นั้นก็ยังคงตกอยู่กับเจ้าของเดิมอยู่นะครับเราไม่สามารถแอบอ้างได้นะครับว่าเฮ้ย เช่นยกตัวอย่างเช่นงานโชว์เรียวแล้วกันนะครับนำผลงานหลายๆอย่างนะครับของนายกอไก่มารวบรวมนะครับแล้วนายขอไข่เอาไปขายงานแล้วมาตีต่างว่าเฮ้ยนี่มันเป็นผลงานของเรานะอันนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับอันนี้ถือว่าคุณเนี่ยเอางานของคนอื่นมาแค่รวบรวมเฉยๆนะครับลิขสิทธิ์ย้ำนะครับว่าตกเป็นของเจ้าของเดิมอยู่นะครับ ต่อมานะครับในกรณีที่อนาคตแล้วกันนะครับพูดเผื่ออนาคตเลยเผื่อน้องๆนักศึกษาเนี่ยเรียนจบไปเนาะสมมติเรียนสื่อสารมวลชนหรือเรียนอะไรก็ดีเข้าไปทำงานในสังกัดหน่วยงานของรัฐ แน่นะครับหน่วยงานของรัฐก็จะมีการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆเนาะอย่างน้อยๆถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทำคลิปอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้เหล่านี้เลยนะครับย้ำเลยนะครับ ผู้สร้างสรรค์ยังเป็นเราถูกไหมแม้ว่าหน่วยงานนั้นเนี่ย จะเป็นหน่วยงานรัฐอะไรก็แล้วแต่นะครับสิทธินั้นนะครับหรือเจ้าของสิทธินั้นยังคงตกอยู่กับผู้สร้างสรรค์นะครับยกตัวอย่างเช่นนาย นายขอไข่แล้วกันอ่านายขอไข่บ่อยมากเลยนะครับนายขอไข่เรียนจบนะครับไปทำงานที่อบตนะครับอบตให้ออกไปทำงานวิดีโออันนึงเพื่อ present หน่วยงานนะครับอ่า present ให้อบตแล้วนะครับลิขสิทธิ์นั้นนะครับยังตกอยู่กับผู้สร้างสรรค์ถูกไหมครับอ่าอนาคตนายขอไข่เกิดออกจากที่อบตเนาะออกจากที่อบตอยากจะไปขายงานเอางานนี้ไป present ลูกค้านะครับบอกว่าเป็นงานของเราในกรณีนี้ย่อมสามารถทำได้แน่นอนนะครับตามมาตราที่สิบสี่นะครับอันนี้เล่าให้ฟังแบบง่ายๆเลยนะครับเพราะว่านะครับแม้ว่าหน่วยงานของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงนะครับหรือองค์กรปกครองท้องถิ่นต่างๆเนี่ยจะเป็นนิติบุคคลแต่เขาก็ไม่ใช่บุคคลธรรมดาเนาะเออพอไม่ใช่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเราก็สามารถสร้างสรรค์งาน ของเราได้ยกเว้นอ่ะยกเว้นอีกนะครับมีเงื่อนไขนี้สำคัญมากเลยนะครับน้องๆยกเว้นว่ามีการตกลงรายละเอียดเพิ่มเติมกับหน่วยงานนะครับอันนี้ไม่ว่าเราจะเข้าเงื่อนไขใดนะครับสมมติว่าเราไปอยู่ในสังกัดไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนเนี่ยนะครับแม้ว่างานของเราเนี่ยจะตกเป็นของเราแต่ถ้าเกิดว่าวันที่เราเซ็นสัญญานะครับเราบอกเขานะครับว่าเออเนี่ยถ้าผลงานทั้งหมดที่เราสร้างสรรค์เนี่ยขอให้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์คือทางต้นสังกัดแน่นอนว่าคุณไม่สามารถนำไปทำซ้ำดัดแปลงเผยแพร่ได้แน่นอนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พึงควรระวังไว้